สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาและชาวราศีธนูนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่วันนี้มีเรื่องเล่า คลิปนี้แอดจะเล่าเกี่ยวกับเรื่องของดาวพระเสาร์เจ้าเรือนกดุมภะนะคะ เดินเข้าสู่ภพเรือนพันธุนะ เจ้าเรือนพันธุไปไหน เจ้าเรือนพันธุเดินเข้าสู่ภพเรือนปัตตนิทั้งสองเรือนที่พระเสาร์มีผลส่งถึงเนี่ย คือทั้งเดินเข้าแล้วก็มีองศาส่งถึงเรือนพันธุที่พฤหัสย้ายไปเนี่ย ได้อุดมเกณฑ์ทั้งคู่นะคะ เพราะฉะนั้นต้องบอกว่า เจ้าเรือนการเงินก็จะหมายถึงเงินทองรายรับรายจ่ายอสังหาริมทรัพย์สังหาริมทรัพย์และความสามารถในการจัดการทรัพย์สิน เข้าไปอยู่ในภพเรือนพันธุ ก็เป็นภพเรือนที่เกี่ยวกับญาติผู้ใหญ่คนใกล้ชิดคนรอบตัวคนในบ้านนะคะ ยานพาหนะบ้านจริงๆก็ได้ ความมั่นคงจริงๆก็ได้ เพราะฉะนั้นเมื่อดาวแห่งพระเสาร์เนี่ย เขาจะมีสภาวะติดตัวคือหนักและเหนื่อย บางคนก็จะเรียกเขาว่าดาวแห่งภาระนะคะ มันจะมีข้อลบๆของพระเสาร์อยู่ เพราะฉะนั้นเวลาที่พระเสาร์เข้าไปสู่ภพเรือนเนี้ย มันจะมีบางสิ่งบางอย่างเรียกร้องเจ้าตาว่าคุณจะต้องจัดการละ จัดการภาระในบ้าน เรื่องในบ้าน ปัญหาในบ้าน ญาติผู้ใหญ่ที่ต้องดูแลพ่อแม่ที่เริ่มป่วย หรือว่าจังหวะเนี้ย ดาวเข้าสู่ภพเรือนนี้อาจจะมีเรื่องของการย้ายที่อยู่ ย้ายทะเบียนบ้าน ปรับโฉนด เคลียร์มรดกนะ หรือเป็นจังหวะที่ขายทรัพย์สิน จำนองจำนำทรัพย์สินเพื่อไปขยายต้นทุน คือภพพันธุเนี่ยมันก็ไม่ได้เปล่าเปลือย พระเสาร์เข้าไปมันก็จะเป็นอุดมเกณฑ์ด้วยนะคะ แม้จะขัดขัดกับพระเสาร์อยู่ แต่ก็มันเป็นเกณฑ์ของลงหลักปักฐานที่มั่นคงในช่วงระยะยาว เพราะฉะนั้นสำหรับธนูเนี่ยค่อนข้างน่าชื่นตาบานมากกว่าคนอื่นเขาหน่อยเกี่ยวกับเรื่องของพระเสาร์ เสาร์เข้าภพเรือนนี้แม้จะต้องเหนื่อยแบกหรือคิดหนัก มันจะไม่สูญเปล่า ถ้าเจ้าตาแบบแบกแบบมีวุฒิภาวะนะคะ มันก็จะเกิดพลังงานแห่งความสำเร็จเกิดขึ้น นะ ทีนี้พันธุเนี่ยเป็นเรือนของพฤหัสบดี แล้วพฤหัสบดีไปไหน เจ้าตาก็ดูพฤหัสบดีไปอยู่ในเรือนปัตตนิ ปัตตนิคืออะไรอ่ะ คู่สัญญาหุ้นส่วนคู่ความอะไรก็ว่าไป ตำแหน่งที่ปัตตนิ ที่พฤหัสอยู่ในเรือนปัตตนิ เป็นทั้งอุจจาวิราช เป็นทั้งอุดมนละ แต่มีความเป็นประด้วย เป็นประก็ไม่สะดวก ไม่มีพลัง แต่ดันได้อุจจาวิราชและอุดมเกณฑ์ แสดงว่าแม้จะไม่สะดวก ไม่มีพลัง ตำแหน่งน้อยกว่าเขาหรืออะไรก็ตาม แต่ปรากฏว่ามันมีอะไรบางอย่าง บุพกรรมเดิมก็ได้ ถ้าไม่รู้จะมองอะไร หรือบารมีเดิม หรือบารมีของผู้ใหญ่ เพราะพระฤหัสเป็นอุจจาวิราชด้วย ก็ทำให้เจ้าตามมีเสน่ห์ที่เวลาจะไปพูด ก็ขอให้พูดแบบประ พูดแบบอ่อนน้อมถ่อมตัว ไม่ได้มีพลังอะไรมากมาย พูดแบบเด็กพูดกับผู้ใหญ่ ก็มักจะสรุปรวมว่ามันจะสามารถประสบความสำเร็จ ถ้าจะเอาจริงๆพฤหัสเข้าสู่กระดุมพฤหัสดาวพระเสาร์เจ้าเรือนกระดุมพระ เดินเข้าไปสู่ภพเรือนพันธุ และดาวเจ้าเรือนพันธุเข้ามาสู่ภพเรือนปัตตานิอุจจาวิราชอุดมนละ แปลกันสั้นๆเลยว่าช่วงระยะเวลานี้เรื่องทรัพย์สินการเงินความมั่นคง ของเจ้าชะตาถูกเขย่า นะคะหลีกเลี่ยงไม่ได้อาจจะเป็นเรื่องของหุ้นส่วนที่ต้องกลับมานั่งเคลียร์กันเรื่องหนี้สินทรัพย์สินการร่วมลงทุนข้อผูกมัดที่ไม่เคยพูดกันชัดๆสัญญาที่เคยร่างไว้หลวมๆในช่วงจังหวะนี้ต้องรื้อฟื้นเอาขึ้นมาพูดคุยกันเพื่อให้มันได้ข้อตกลงที่ถูกต้อง อาจจะเป็นเรื่องสามีภรรยาที่ต้องเปิดโต๊ะจริงจังในเรื่องของการเงินหลังจากสะสมไอ้เรื่องการเงินหรือแม้กระทั่งเรื่องคำพูดก็ได้กระดุมพระแปลว่าคำพูดก็ได้ฉันไม่พอใจเธอเธอไม่พอใจฉันการใช้จ่ายต่างๆในบ้านเริ่มต้องเอาขึ้นมาพูดกัน แต่เรารู้อยู่แล้วนะว่าปลายทางคือเรื่องของการพูดแบบอ่อนน้อมถ่อมตัวและพูดแบบไม่ใช้อารมณ์นะคะ และ บางเรื่องเป็นคดีความที่เกี่ยวกับเรื่องของญาติไม่ใช่แค่คดีขึ้นโรงขึ้นศาลนะทะเลาะเบาะแว้งกันมาที่ใกล้กันจะกั้นรั้วอะไรก็มีปัญหา ซับพันกันด้วยความสัมพันธ์เยอะแยะวุ่นวายปิดทางที่ดินถนนทางเข้าอะไรก็ตามช่วงระยะเวลานี้กลายเป็นประเด็นหลักก็อาจจะต้องพูดกันตรงๆกับคนที่เราไม่ลงรอยไม่ว่าจะเป็นพี่น้องที่ไม่ลงรอยคู่แข่งคู่ค้าศัตรูที่เปิดเผยจังหวะนี้มีเรื่องของการเปิดเกมให้พูดนะคะแม้ในช่วงต้นของการเจรจามันเต็มไปด้วยความเข้าใจผิดกันมาเพราะว่ามันเป็นประคำพูดบางคำออกมาไม่ตรงใจอารมณ์พุ่งมาแต่คุณจะเป็นคนที่เก็บอารมณ์ได้และภพปัตตานีก็คือสนามของการตกลงกันอย่างตรงไปตรงมาร่วมมือกันทั้งคู่พฤหัสเองได้อุจจาวิราชเพราะฉะนั้น เสียงที่คุณพูดออกไป อุดมเกณฑ์ที่คุณได้รับมา ก็จะได้ข้อตกลงที่ดีขึ้นกว่าเดิมและครั้งนี้มันอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายที่ต้องมานั่งคุยกันหมายถึงว่ามันจบลงด้วยดีโดยบทสนทนานั้นเริ่มต้นขึ้นอย่างอุจจาวิราชคือค่อยๆ พูดจากันนี่มันไม่ได้เป็นมหาอุดนะมันเป็นอุจจาวิราชก่อนจะถึงอุดด้วยซ้ำ นะคะเพราะฉะนั้นจังหวะเนี้ย เจ้าชะตาที่เคยอะไรลุงลังคุยกันก็ไม่เคยจบสักทีทะเลาะกันด้วยเสียงแข็งไหวอะไรทุกอย่างอะเอาขนมาประโคมแข่งกันอะครั้งนี้ไม่ได้เป็นอย่างนั้นต้องเรียกว่าปมคาราคาซังมันคลี่ออกมันกระจายออกมันกระจ่างชัด คุยกันไปในช่วงสภาวะนี้ก็เกิดความมั่นคง ศัตรูก็คุยกันรู้เรื่องคู่แข่งก็คุยกันตกลงกันได้แบ่งโซนกันได้ที่ดงที่ดินอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องเข้าไปในแบบวุฒิภาวะและไหวพริบของพฤหัสนะพระเสาร์ก็จะพาเรื่องนี้ทั้งคำพูดการเงินอสังหาเนี่ย ส่งความสำเร็จให้คุณแต่ก็บอกนะพระเสาร์เป็นดาวที่เหนื่อยนะคะ ทีนี้เรามาเข้าเรื่องของจักรราศีว่า สรุปโดยรวมชาวลัคนาราศี ธนูเนี่ย เรื่องการเรียนการงานอะไรต่างๆจะเป็นอย่างไร ก็ต้องบอกให้เข้าใจว่าแอดก็จะสรุปเฉพาะเรื่องของดาวเสาร์เท่านั้นนะ เจ้าชะตาที่บางคนแบบฟังแล้วทุกข์มากเลย อย่ามาฟังดาวแยก แอดขอเลย คุณไปฟังดาวรวม มันจะมีหลากเรื่องราว ไม่ใช่ฟังดาวเสาร์แล้วใจจดจ่อ โอ้โห ทุกข์จังเลย ทุกข์จะฟังทำไม ฟังเรื่องอื่น ฟังที่แอดสรุปเรื่องอื่น ฟังดาวพฤหัสเป็นอุจจาวิราชไปนู่น แล้วก็ไปฟังดาวที่ตกตำแหน่งดีๆ อย่างเงี้ยค่ะ มันอยู่ยากนะ ถ้าเกิดฟังอย่างนี้แล้วก็ไม่รู้จักเลือกฟังในสิ่งที่ฟังแล้วชีวิตเนี่ยมันเบิกบานขึ้น หรือฟังแล้วมันเป็นบทเรียนเอาไปทำอะไรต่างๆต่อยอดให้เรารู้สึกว่าหลีกปัญหาแล้วก็สร้างอนาคตได้ คุณอยู่ยากแล้วแหละนะคะ อันนี้ไม่ได้ต่อว่าทุกคน แค่เป็นบางคนที่แอดบอกว่าปะโถเอ้ย อาจจะมีเรื่องให้ทุกข์อยู่3ประโยค ทุกข์ไปซะหมดเลยไอ้เรื่องดีมองไม่เห็นเลยบางทีมันก็เหนื่อยนะ เพราะว่าในแต่ละคลิปโดยเฉพาะดาวใหญ่เนี่ย ที่มาร้องขอให้แอดทำดาวกระทบเนี่ย เดี๋ยวก็ต้องมีคนมาพูดอีก แอดจะบอกเลยว่าแอดไม่ได้อยากทำดาวกระทบ เพราะแอดรำคาญคอมเมนต์พวกที่แบบว่าไม่รู้สี่รู้แปดอะนะคะ แต่ก็ต้องมาบ่นให้คนที่ตั้งใจฟังแอด แอดต้องขออภัยด้วยจริงๆเลย อ่ะ เรามาเข้าเรื่องการเรียนกันเสาจรเข้าพันธุเจ้าชะตาจะเริ่มรู้สึกว่าสิ่งที่เคยมั่นใจในแนวทางการเรียนมันถูกเขย่า เพราะพระเสาร์มันเป็นเรื่องของบททดสอบนะคะ ตัวเจ้าชะตาบางทีมันเริ่มลังเลว่าสิ่งที่กำลังเรียนนะมันเป็นสิ่งที่บ้านชื่นชมไหม บางคนถูกคาดหวังจากครูจากพ่อแม่ จนกระทั่งเรียนไม่สนุกเพราะว่ามันเกร็งไง แอดขอให้คุณไปคุยนะคะ เพราะว่าพันธุได้อุดมนรเกณฑ์ความมั่นคงจะกลับมา ความมั่นใจในตัวเองจะกลับมา ช่วงระยะเวลานี้ถ้าอะไรที่มันเป็นตัวเราเองเราเรียนเราได้ดี เปิดใจพูดกับคนที่คาดหวังคุณ คุณจะเปลี่ยนแรงกดดันกลายเป็นแรงหนุนนะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ เสาร์ได้อุดมเกณฑ์ ถึงแม้ว่าภาระจะค่อนข้างหนัก แต่สิ่งที่คุณรับมืออยู่จะกลายเป็นการทำงานที่มันเกิดความมั่นคงระยะยาว งานตอนนี้เข้ามาเต็มเลยนะคะ เกิดความคาดหวังทุกคนโยนงานมาให้ทุกคนให้ความรับผิดชอบ เจ้าชะตาต้องไปจัดระเบียบ อะไรใหม่เต็มไปหมดความรับผิดชอบเยอะแยะนะคะ ซึ่ง ถ้าคุณไม่หนี ถ้าคุณไม่หลบนะ แอดว่าคุณก็ไม่หลบหรอกเสาร์คุณเป็นอุดมนละนะคะ พฤหัสคุณก็อุดมนละ 2อุดมและคุณทำงานไปด้วยความลื่นไหล แต่มันหนักแต่มันเหนื่อยมาก แต่แอดจะบอกว่ามันมีสายตาจับจ้องอยู่ ความพยายามของคุณไม่เสียเปล่า เพราะว่าผู้ใหญ่เจ้านาย คนที่มีผลในความดีความชอบของคุณเนี่ย มองอยู่จากที่เขาไม่ชอบ เพราะว่ามันเป็นปะเขาไม่ได้ชอบคุณในแบบเป็นการส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ได้พิจารณาคุณเป็นการส่วนตัว คุณเป็นม้ามืดในสายตาเขา คนที่เคยลังเลจะโปรโมทคุณหรือจะให้เงินเดือนคุณในช่วงระยะเวลานี้ก็กลับรู้สึกว่า เอ้ยเด็กคนนี้มันโอเคนะ ผู้ร่วมงานต่างๆก็ไม่แอนตี้คุณ เพราะช่วงนี้พฤหัสคุณตำแหน่งดีมาก ดาวพระเสาร์ก็หนักแน่นดีในเรื่องของการทำงานนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะเกิดการยอมรับในเรื่องของการงานของคุณนะคะ ส่วนเรื่องการเงิน เจ้าชะตาเนี่ย อยู่ในช่วงสภาวะที่อาจจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะว่าเสาเจ้าเรือนกระดุมพระเนี่ยจรภพเรือนพันธุ บางครั้งมันจะเทน้ำหนักไปในเรื่องของการจ่ายเงินออก แต่อาจจะเป็นการจ่ายเงินซื้อบ้าน หรือจ่ายเงินเพื่อซื้อความสบายของญาติผู้ใหญ่ซ่อมบ้านให้คุณพ่อคุณแม่ จ่ายเงินซื้อบ้านให้ตัวเองมีภาระติดตามมานะคะ แต่ทั้งหลายเนี่ยพันธุมันได้อุดมเกณฑ์ ทรัพย์เนี้ยจะเป็นอนาคตของคุณนะคะ ถามว่ามันหนักไหม คือแอดมองว่ามันมีลักษณะของการเข้าหุ้นหรือซื้อร่วมระหว่างคุณกับคู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันมีเกณฑ์เพราะว่ามันเข้าไปในเรือนปัตตนิในลักษณะของการเป็น อุจจาวิราชและอุดมเกณฑ์อะ ถ้าสมมุติยื่นซื้อบ้านในช่วงระยะเวลานี้มันก็ได้นะคะ ก็การเงินมันก็จะมีรายจ่ายออกไปในระยะพวกเนี้ย เพราะว่าคุณตั้งไว้มันเป็นทรัพย์สินที่เป็นภาระในระยะยาวเหมือนกัน แต่ว่ามันก็จะขยายคุณค่าของมันไป นะคะ ส่วนเงินทองก็อาจจะต้องจับจ่ายไปกับเรื่องของผู้ใหญ่ นะคะ เรื่องของการซ่อมบ้านซ่อมรถนะคะ ในเรื่องของความรักนะ ก็ต้องบอกว่าแอดทำนายเกี่ยวกับพระเสาร์เท่านั้น มันอาจจะไม่ครอบคลุมทุกหมวดเนาะ มันแค่พระเสาร์ เสาร์ในพันธุเนี่ยเป็นอุดมเกณฑ์ เจ้าชะตาค่อนข้างที่จะ กล้าเปิดใจ ในสิ่งที่เคยหลบนะคะ อาจจะเป็นการบอกความจริงกับคนรักว่าช่วงเนี้ย เราไม่ได้เป็นอิสระนะ เราเป็นคนที่ต้อง รับผิดชอบหนี้สินของครอบครัวอะ มันมีภาระทางบ้านอยู่อะไรอย่างเงี้ย หรืออาจจะเป็นการบอกทางบ้านว่าช่วงระยะเวลานี้จะแต่งงานกับคนที่พ่อแม่ไม่ชอบนะ มันเป็นไปได้นะคะ ด้วยตำแหน่งเนี้ย ถามว่าพูดคุยกันได้ไหม พูดคุยกันได้ด้วยความเข้าใจแหละ เพราะว่าพันธุมันเป็นอุดมเกณฑ์ มันก็จะต้องเทไปในคุณงามความดีนั่นแหละว่า โอเค พ่อแม่จากที่ไม่เห็นด้วย คุณก็จะพูดจนเห็นด้วยแหละนะคะ แล้วก็ เจ้าชะตาเนี่ย เวลาคุยกับผู้ใหญ่อะ คุณจะต้องใช้ความเป็นพฤหัสอะ เป็นนักประสาน10ทิศ เป็นผู้ที่นอบน้อมถ่อมตนเป็นผู้ใหญ่ ไม่ได้เงียบเพื่อให้จบ แต่ว่าสงบเพื่อหาทางออก คือฟังเขาไม่ทะเลาะกับเขา แต่ว่ามันเป็นจังหวะที่คุณจะกล้าพูดในสิ่งที่เคยหลบไปในเรื่องของความรักนะคะ ต่อไปสุขภาพ สุขภาพเนี่ย คือดีอะนะ ไม่รู้จะพูดยังไง คือมันดีแหละนะคะ แม้ว่าจะมีดาวหลายดวงอยู่ในเรือนอริแต่มันแค่ชั่วคราวเราดูดาวยาวนะคะ คือต้องบอกว่า มันก็ตึงเครียดเงียบๆจากดาวพระเสาร์ที่เข้าสู่ภพเรือนพันธุ มันอาจจะแบบว่าพ่อแม่ญาติมิตรพี่น้องเนี่ยมีการเจ็บไข้ได้ป่วย แล้วมันลามมาที่คุณ เพราะว่าคุณจะต้องเป็นคนไปดูแลนะ ทั้งเรื่องเวลา ทั้งเรื่องเงินทองอะไรเงี้ย มีโอกาสที่จะต้องไปดูแล คุณพ่อคุณแม่ก็ต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องกระดูกเข่าขาอะไรเงี้ย ส่วนตัวคุณเองก็ต้องระวังเรื่องของพันธุกรรมนะคะ ถ้าไปหาหมอช่วงระยะเวลานี้แอดมองว่าจะเจอหมอดีเจอยาดีอยู่แล้วนะคะ แต่อาจจะแบบพูดไม่เพราะปากไม่ดีอะไรเงี้ยคุณหมอนะคะ แต่ว่ารักษาถูกทางไปเลยนะคะ ทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องของดาวพระเสาร์เนี่ยที่เข้าสู่ภพเรือนพันธุในลักษณะแยกวัน ซึ่งแอดก็ต้องบอกว่าการแยกวันเนี่ยแอดจะทำนายแค่ดาวพระเสาร์เท่านั้น เพราะว่าดาวอื่นๆ แอดจะทายบริบทโดยรวมที่เกี่ยวข้องกับดาวพระเสาร์เท่านั้น บางครั้งมันจะคล้ายๆกันเพราะอะไร เพราะทุกๆคนน่ะ ทุกๆวันน่ะ ดาวพระเสาร์จะเข้าไปสู่ในภพเรือนพันธุทุกคนอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นมันจะเป็นการสรุปวันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณในช่วงที่พระเสาร์ เข้ามาในเรือนนี้นะคะ อย่างคนเกิดวันอาทิตย์เนี่ย ช่วงนี้บางคนจะต้องกลับไปเคลียร์เรื่องทรัพย์สินหรือภาระที่เกี่ยวกับที่บ้าน คนในครอบครัว หรือสิ่งที่คุณเคยญาติผู้ใหญ่เคยบอกว่าจะให้คุณ หรือมรดกหรือบ้านที่ต้องโอน บ้านที่ต้องซ่อม ปัญหาทางการเงินที่ผูกกับทรัพย์เก่าที่เอาไปจำนองจำนำติดภาระนะคะ ค่อนข้างสับสนโอลหม่าน เสามูลละเดิมจรพันธุแปลว่าคุณไม่ได้แบกแค่เรื่องเงินหรือว่าเรื่องของตัวเอง แต่คุณกำลังจัดการกับความมั่นคงที่ผูกกับคนในเครือข่ายญาติมิตรพี่น้อง แล้วก็เงื่อนไขในอดีตของคุณ นะคะ ดาวพฤหัสบดีเนี่ยต้องบอกว่าเขาเป็นอุตสาหะเดิมของคุณนะคะ เขาอยู่ในเรือนนี้หมายถึงว่าช่วงระยะเวลาเนี้ยคนที่เป็นคู่รักหุ้นส่วนหรือคนที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับสิ่งที่แอดพูดไปเนี่ย ไม่คุณเข้าไปเคลียร์กับเขา เขาก็จะมาเคลียร์เรื่องนี้กับคุณ แต่ก็ต้องบอกว่าโดยบทสรุปอะ เรื่องของพันธะผูกพันที่พระเสาร์เข้าไปเนี่ย ตอนแรกมันจะดูจบไม่สวย แต่อุตสาหะแบบพฤหัสก็จะมีอาวุธที่ค่อยๆค่อยๆแรงขึ้นแบบอุจจาวิราชทำให้มันจบได้ โดยไม่ต้องเสียงดัง โดยไม่ต้องใช้พลังเยอะนะคะ และปิดบทสนทนาที่เคย เขาเรียกว่าที่เคยคลุมเครือในอดีต ที่เคยมีปัญหาในอดีต และตกลงดีลกันได้อย่างดีที่สุดนะคะ ต่อไปในส่วนของคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ คนที่เกิดวันจันทร์ ต้องบอกว่า เสาร์เป็นสีเดิมนะ แล้วก็ พฤหัสเป็นมูละเดิม เราดูที่บริบทดาวใหญ่นะคะ ไปถึงเรื่องไหนก็จะเล่าแค่เรื่องนั้น ช่วงนี้คุณอาจจะรู้สึกเหมือนกำลังกลับไปจัดการเรื่องเดิมๆนะ ส่วนใหญ่ก็เกี่ยวข้องกับบ้านครอบครัวญาติผู้ใหญ่ หรือทรัพย์สินที่ผูกอยู่กับคนในตระกูลเนี่ย ทีนี้มันเป็นสีเดิม แอดว่ามันเป็นเรื่องของการได้รับแหละ บางคนก็ต้องเคลียร์เอกสารเก่า บางคนก็ต้องพูดเรื่องบ้านที่ดินทรัพย์สินที่มันตกค้างมานาน เพราะฉะนั้นช่วงนี้คุณจะกลายเป็น เขาเรียกว่าไม่เหนื่อยฟรีอ่ะมันต้องได้รับอะไรมาบางคนอาจจะได้บ้านบางคนอาจจะได้รถหรือบางคนอาจจะซื้อในช่วงระยะเวลานี้โดยมีญาติผู้ใหญ่อ่ะหนุนนะคะพันธุเป็นเรือนของพฤหัสพฤหัสอยู่ในเรือนปัตตานีข้อตกลงต่างๆเจรจาไปในแบบที่ โอเคอ่ะมันดีนะคะก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่ดีของคุณได้บ้านได้รถได้ที่ นะคะได้ครอบครัวสนับสนุนอุดหนุนส่งเสริมนะส่วนคนที่เกิดวันอังคาร คนที่เกิดวันอังคาร เสาร์เป็นเดชเดิมนะคะ เสาร์เป็นเดชเดิม แล้วก็ พฤหัส วันอังคารเนี่ยเสาร์1 2 3 4ขออภัยวันอังคารเสาร์เป็นเดชพฤหัสเป็นศรีนะคะ ทักษะเดิมนะเพราะว่าเราทายจากบุพกรรม ถ้าอยากรู้ว่าทักษะจรเป็นอะไรต้องนับเองนับเองปุ๊บไปตกว่าพระเสาร์เป็นอะไรก็มาไล่ดูว่าดาวไหน ตกดาวเดียวจังหวะเดียวตำแหน่งเดียวกับคุณนะคะแล้วก็ฝัง เจ้าชะตาเนี่ยมีเสาเป็นเดชเดิมคุณเป็นคนที่ปกติไม่ชอบพูดเรื่องเก่ารำคาญไม่ชอบหันกลับไปจัดการอะไรที่มันผ่านมาแล้วช่วงนี้คุณต้องกลับไปในวงจรเดิมเพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องเล็กๆที่คุณจะหลับตาแล้วมันจะผ่านไปได้ต้องลุกขึ้นมาจัดการบางคนอาจจะต้องกลับไปเจอเรื่องของบ้านครอบครัวเรื่องเก่าในตระกูลเรื่องบ้านที่ยกให้เราแต่ไม่มีชื่อเราหาข้อตกลงในครอบครัวที่ค่อนข้าง มั่นคง นะคะซึ่งแน่นอนนะสีเดิมดึงมาให้คุณอยู่แล้วพระฤหัสอยู่ตรงนี้นะคะพระเสาร์เป็นเดชก็ต้องระมัดระวังอย่าใช้พระเดชมากนะเข้าไปอยู่ในเรือนนี้มาเป็นอุดมเกณฑ์เนี่ยคุณดุนะแอดว่าคุณค่อนข้างดุแต่ดุนิ่งๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะเสาจรเข้าพันธุไม่ได้แปลว่าคุณจะทุกข์แต่มันหมายถึงคุณจะลงมือจัดการทุกอย่างอย่างเข้มงวดเด็ดขาดไม่พูดอีกแล้วนะครั้งนี้คือครั้งสุดท้ายต้องจบถ้ามีปัญหากับเครือญาติคุณตัดจบในครั้งนี้แน่ๆนะคะ เสาได้อุดมเกณฑ์คุณจะลงมือเรื่องนี้อย่างเป็นระบบและจบอย่างมั่นคง บ้านบางหลังก็จะได้เจ้าของคุณก็อาจจะเป็นแบบพี่ใหญ่แล้วเคลียร์ให้น้องๆอะไรอย่างงี้ก็ได้ไม่ได้แปลว่าเป็นของคุณทั้งหมดอะที่ดินบางผืนก็จะมีเอกสารสิทธิ์ครบถ้วนอะไรอย่างเงี้ยค่ะข้อตกลงบางอย่างที่ไม่มีใครกล้าพูดคุณก็จะพูดในครั้งนี้ นะคะเรื่องนี้จะไม่จบที่พันธุแปลว่าดีเหลือเกินเพราะว่าพันธุเป็นเรือนของพฤหัสซึ่งเป็นสีเดิมของคุณนะมันอาจหมายถึงอะไรคู่ชีวิตหุ้นส่วนผู้ถือสิทธิ์แต่งงานกับคนที่รวยมากเลยมีบ้านมีรถมีที่มาหรือแม้กระทั่งคู่แข่งในทางกฎหมายช่วงระยะเวลานี้คนนั้นเข้ามาเกี่ยวพันในเรื่องนี้อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ต้องนั่งเจรจากันนะคะก็ต้องบอกว่าคุณก็คุยกับทุกคนได้หมดอะนะคะแล้วสิ่งที่คุณแบบไม่พูดมานานคุณก็จะได้พูดแล้วล่ะในห้วงพระเสาร์อยู่ตรงเนี้ยไม่รู้จะพูดตอนไหนใน2ปีครึ่งนี้นะคะแต่ว่า <laughs> ไม่2ปีครึ่งขอถอนคำพูดในห้วง6เดือนนี้ 6 เดือนนี้ก็พฤษภามิถุนากรกฎาคม โอ้ย 4 เดือนนี้เองค่ะ 4 เดือนนี้มีเกณฑ์นี้นะคะ พฤหัสเนี่ย เป็นประแสดงว่าการประสานงานเริ่มต้นก็อาจจะไม่ค่อยมีคนร่วมมือด้วย แต่ทีนี้มันได้แบบทั้งอุจจวิราชทั้งอุดมเกณฑ์อะ จากคู่สนทนาที่ไม่พูดเลยกลายเป็นทำความเข้าใจกันมาก จากหุ้นส่วนที่ไม่เคลียร์เลยกลายเป็นเฮ้ยแบบกอดคอกันเลยนะ ช่วงระยะเวลานี้เดี๋ยวจะไปทำอะไรด้วยกัน จากคนที่ ถือสิทธิ์ที่จะข่มเหงรังแกคุณในอดีตหรือข่มเหงรังแก คนในหมู่เครือญาติแล้วคุณไปจัดการกลายเป็นคนที่ช่วงระยะเวลาเนี้ยถือสัตยาบันกับคุณและคุยกับคุณรู้เรื่องทั้งหมดเกิดขึ้น เพราะคุณเป็นคนจัดการ และจัดการได้ดี มันต้องเกี่ยวกับพันธุแน่ๆ ถ้าไม่เกี่ยวกับบ้านรถที่ หรือถ้าเจ้าตาบอกว่าแอดมันไม่เกี่ยวกับญาติ แต่มันแปลว่าช่วงนี้ผมกำลังโอนกรรมสิทธิ์ ซื้อบ้านเคลียร์บ้านได้แล้วบ้านเป็นของผมแล้วเช่ชัยโยอย่างเงี้ยนะคะ ก็เรียกว่าความเหนื่อยยากของคุณต่างๆที่ผ่านมามันกำลังเห็นผลในห้วงนี้แหละนะคะ สำหรับคนที่เกิดวันพุธ เมื่อเสาร์อายุเดิมนะคะ เป็นเจ้าเรือนกดุมภะวันพุธอะนะ เสาร์เนี่ยเป็นอายุเดิม ต้องบอกเจ้าชะตาอย่างนี้ พฤหัสเป็นเดชเดิมนะคะ ก็ทำนายอย่างนี้ว่าช่วงระยะเวลาเนี้ย คุณต้องกลับไปจัดการเรื่องที่คุณไม่อยากจัดการ ไม่อยากพูดถึง ไม่อยากอะไรเลย นิ่งไว้ตลอดเวลา ไม่อยากจะนำเสนอ แต่มันเกี่ยวพันในระดับซับซ้อน ทั้งเอกสารสิทธิ์ ทั้งเรื่องของการแบบ คือมันอยู่ในหมู่ญาติอะ ซึ่งแอดก็ไม่น่าจะยกตัวอย่างได้ครบอะค่ะ ก็เอาเป็นว่าเรื่องยุ่งๆในหมู่เครือญาติ เรื่องบ้าน เรื่องเอกสาร เรื่องอะไรต่างๆ มันเกิดขึ้นกับคุณแน่ๆในห่วงนี้ เสาร์อะที่เป็นอายุเดิมอะนะคะ ก็ ผลักดันแหละ แอดว่ามันเป็นความพยายาม เจ้าเรือนกดุมภะเดินเข้าสู่ภพพันธุ เป็นแรงของภาระทางการเงิน ภาระไม่ใช่แค่กับญาตินะ อาจจะเป็นคนที่คุณรักอะ คุณผูกพัน เสาได้อุดมเกณฑ์ ถ้าคุณทำคุณจะสำเร็จ ถ้าคุณจะทำอะไรทำให้เสร็จใน4เดือนนี้ ถ้าคุณรอดีล ถ้าคุณรอเคลียร์ ถ้าคุณรอหาทางปรับความเข้าใจกับใคร ถ้าคุณรอทุกสิ่งทุกอย่าง ในตอนนี้อย่ารอจนเกิน4เดือนนี้ ดาวเข้าตำแหน่งดีค่ะ แม้จะบอกว่าเดี๋ยวต่อไปนะคะ ดาวจะเข้าไปเป็นมหาอุดอยู่ในเรือน มรณะเงี้ย มันจะจบไม่สวยเท่ากับตอนนี้นะคะ แม้ตอนนี้จะเป็นประแต่มันเป็นประในแบบประนีประนอมอะนะคะ ในส่วนของคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะ ช่วงระยะเวลานี้อาจจะไม่ใช่ช่วงที่ เหนื่อยจากเรื่องนอกกาย เหนื่อยจากเรื่องงานอะไรอย่างเงี้ย แต่มันเหนื่อยจากเรื่องคนใกล้ตัวสร้างไว้ให้คุณ บางทีก็เป็นคนในครอบครัว บางทีคุณก็ต้องรับมือและจัดการคนในครอบครัวทั้งหมด หรือบางทีปัญหานั้นไม่ได้เกิดจากครอบครัวใหม่ของคุณ เกิดจากครอบครัวเดิม นะคะ บ้านที่ดินทรัพย์สินญาติผู้ใหญ่ข้อตกลงเก่าๆที่มันโยงไปเกี่ยวกับพ่อกับแม่กับเครือญาติเนี่ย มันมีปัญหา มาจากรากฐานเลยแหละ เพราะว่าเสาของคุณเป็นกาลกินีเดิมเลยนะคะ แล้วถ้าเกิดปีนี้เป็นกาลกินีจรด้วยเขาเรียกกลับชาติมาเกิดแล้วนะคะ กลับชาติมาเกิดก็ต้องจัดการให้ดี เพราะถ้าเกิดคุณลุยมันก็เหมือนกับคุณเป็นตัวเป็นมันกลับมาทักษะกลับชาติอะ แปลว่าคุณทำได้ทั้งดีและไม่ดี แต่คุณจะไปทำไม่ดีทำไมถ้าคุณทำดีได้ มันอาจจะแบบ เสียเวลาหน่อย เส้นทางมันอ้อมหน่อย แต่ก็ขอให้มาทางที่ดีละกัน เสาในฐานะกาลีเดิมมาทำให้คุณจำเป็นจะต้องเลือก นะคะ ในช่วงระยะเวลานี้และตัดจบมันให้ได้ นะ ทีนี้ความกาลกินีเนี่ย มันอาจจะทำให้คุณเนี่ยคุยแบบ ต้องดูนะว่าปีนี้เสาของคุณเป็นอะไร แต่ด้วยสถานะตำแหน่งเดิมอะ ถ้าเราพูดกันแบบว่า จริงๆแอดว่ามันก็ไม่ใช่คำหยาบนะ บุพกรรมก็สันดาน นิสัยเดิมเนี่ยก็อาจจะแบบว่าเกลียดขี้หน้ามัน ไม่อยากคุยกับมัน แอดไม่อยากประนีประนอมกับมัน แต่นิสัยปัจจุบันภพของคุณก็คือมันเป็นได้อุดมเกณฑ์ ต้องการความราบรื่น และพฤหัสก็ค่อนข้างฉลาด เพราะฉะนั้นคุณจะไม่แบบพื้นเสีย คุณจะเจรจาแบบเปิดหน้า ประนีประนอม คุยกัน บางคนคุยกับคู่แข่ง บางคนคุยกับคู่ค้า บางคนคุยกับคู่รักหุ้นส่วน บางคนคุยกับญาติพี่น้อง ซึ่งถือสิทธิ์ร่วมกัน แต่มันยุ่งนุงนังกับสิทธิ์พวกนี้ ซึ่งมันกระทบต่อ วิธีการที่คุณจะดำเนินต่อไปอะนะคะ บางคนเป็นคนที่คุณรักอะ เป็นคนที่คุณเคยรัก เป็นคนที่คุณไว้ใจ เป็นคนที่ทะเลาะเบาะแว้งกันมา แต่ว่า รู้สึกเสียใจที่ต้องทะเลาะกับคนเนี้ย ในช่วงนี้มันมีเกณฑ์ที่ต้องมาคุยกัน และแน่นอนว่าตอนเริ่มคุยมันมีอารมณ์ มันมีอารมณ์ มันไม่ลงจังหวะดี แต่สักพักหนึ่งอะ ความผูกพันเดิม และเกณฑ์ดาวที่ได้ไม่ว่าจะเป็นอุจจาวิราชหรืออุดมนระเนี่ย ความเป็นครอบครัวนะ ต่างๆที่มานั่งคุยกันเนี่ย มันจะกลายเป็นความจริงใจที่สัมผัสได้ แล้วเรื่องเนี้ยมันต้องเรียกว่ามันจะไม่ได้จบแบบแตกหัก แบบไปถึงโรงถึงศาล ถ้าเกิดคุณใช้ความจริงใจคุยกัน เจ้าชะตาบางคนก็เหมือนแอดบอกคุณจะได้สบายใจในการทำในส่วนของคุณชัดเจน ทุกสิ่งทุกอย่างมันถูกต้องตามที่ตามทางของมันในลักษณะที่มันควรจะเป็นมาตั้งนานแล้ว เรื่องเก่านี้มาแน่นะคะ คนเกิดวันศุกร์ เสาเดิมเป็นอุสาหะนะ เป็นเจ้าเรือนกดุมภะจรเข้าพันธุ แล้วพฤหัสเนี่ยเป็นมนตรีเดิม สิ่งที่คุณกำลังจะเจอช่วงนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่หรอก มันเป็นน้ำหนักเก่า บ้านที่ดินทรัพย์สิน หรือความผูกพันกับผู้ใหญ่ในครอบครัว นะคะ บางอย่างเคยปล่อยวาง เพราะว่าไม่อยากขัดใจ บางอย่างเคยพยายามไม่พูด เพราะคิดว่าไม่ใช่เป็นเรื่องของเรา แต่วันนี้นะน่าจะเป็นเรื่องใหญ่จนกระทั่งดึงคุณกลับไปได้ เสาซึ่งเป็นอุตสาหะเดิมเนี่ยกำลังเดินเข้าสู่ภพเรือนพันธุแปลว่าภาระที่คุณเคยอดทนและพยายามอยู่คนเดียวมาตลอดเวลามันต้องตัดจบละ ไม่ว่าจะเป็นบ้านที่คุณจะต้องรับช่วงทรัพย์สินหนี้สิน ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกผิดนะคะหรือถูกกับคนในครอบครัวบางคนนานมาแล้วแต่ไม่ได้เปิดอกพูด เสาในจังหวะนี้ไม่ทำร้ายคุณแหละ แต่เสาอุตสาหะหมายถึงความพยายามที่จะทำให้มันดีขึ้นตลอดเวลา และเสาได้อุดมนระเกณฑ์ บางคนอาจจะจบภาระยาวนาน เช่น ผ่อนบ้านผ่อนรถหมดแล้วชัยโย บางคนก็อาจจะจบเรื่องคาราคาซัง ที่แบบ ควรจะได้รับโอนกรรมสิทธิ์นี้ตั้งนานแล้ว เขาก็จะโอนให้ เขาบอกปากเปล่ามานานแล้ว ช่วงนี้เขาก็จะโอนให้ เพราะว่าพฤหัสเป็นมนตรีเดิมของคุณ ผู้ใหญ่จะเปิดให้ แล้วก็การจรอยู่ในเรือนปัตตานีก็ความสัมพันธ์หุ้นส่วน และคนที่คุณต้องเคลียร์เนี่ยคุยรู้เรื่องนะคะ ถามว่ามีเกณฑ์ถึงลงถึงศาลไหม อาจจะมีนะ อาจจะบอกให้ แต่ถ้าเกิดคุณจบดี ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ถึงลงถึงศาลหรอกปัตตานี ปัตตานีถึงลงถึงศาลได้นะคะ แต่อุจจาวิราชเนี่ยมันแปลว่าปณีประนอมได้ตกลงกันได้นะคะ ราบรื่นแม้จะติดขัดในช่วงแรก ส่วนคนที่เกิดวันเสาร์ก็ยังเกี่ยวกับเรื่องของบ้านรถที่ดินทรัพย์สินอยู่ดีนะ เงินทองอยู่ดี ทรัพย์สมบัติอยู่ดี ช่วงนี้คุณอาจจะรู้สึกเหมือนถูกดึงกลับไปสะสางเรื่องที่ โอ้โห มันเก่ามากแล้วนะแอด มันวนกลับมาได้ หรือไปสะสางเรื่องของญาติมิตรพี่น้อง เอ้า อยู่ดีๆไปมีปัญหาอะไรเงี้ย เสาเป็นบริวารเดิม เอาพี่ไปติดคุกน้องไปติดคุก ไปทำเรื่องตบทรัพย์คนนั้นคนนี้ อ่ะ เข้าไปจัดการ นะคะ บางคนก็ต้องกลับไปดูแลเรื่องญาติ บางคนก็กลับไปดูแลเรื่องทรัพย์ บางคนก็ต้องไปพูดเรื่องสิทธิชอบธรรมของตัวเอง ก็บริวารเดิมมันอยู่ในเรือนกดุมภะ ถ้าไม่ใช้จ่ายเงินก็ได้เงินมาจากตรงนี้แหละค่ะ นะคะ ทีนี้ ถ้ามันเป็นเรื่องของเงิน ถ้ามันเป็นเรื่องของการจ่ายเงิน คุณก็จะมีภาระในแบบเงียบๆ แต่ว่าครอบครัวคุณก็เข้าใจอะนะคะ ช่วยเหลือกันดี เพราะว่ามันได้ตำแหน่งและเกณฑ์ดี เจ้าชะตาในห้วงเนี้ย คือมันอาจจะไม่ใช่ทุกอย่างจะเรียบง่ายสะดวกสบายตามอุดมเกณฑ์นะคะ แต่ทุกเรื่องขอให้จัดการอย่างใจเย็น มันจะได้มาอย่างมั่นคง ไม่ต้องขอ ไม่ต้องเรียกร้อง ทำหน้าที่ของคุณไป มันจะราบรื่นนะคะ เรื่องทั้งหมดเนี้ย พฤหัสจะเป็นคนตัดจบให้ พฤหัสอยู่ในเรือนปัตตานีแสดงว่ามันเป็นเรือนของการเจรจา มันเป็นเรื่องของการทำความเข้าใจ มันเป็นเรื่องของการพูดคุยทั้งๆที่คุณคิดว่าเรื่องนี้มันไม่มีใครอยากฟังหรอก แต่พอคุยแล้วมันได้ แปลว่าเริ่มต้นมันไม่มีใครอยากฟังหรอก แต่พอคุยแล้วมันจะคุยจนจบ เจ้าชะตาใช้ความนิ่งนะ ใช้เหตุผล ไม่แข็งกร้าว แต่ก็ไม่ถอยแน่ๆครั้งนี้ ไม่ว่าจะมีเรื่องอะไรที่มันขัดแย้งคุยกันมันจะจบ นะคะ บางท่านอาจจะได้บ้าน ได้ทรัพย์สมบัติ ได้สิ่งต่างๆที่เป็นสิทธิของตัวเอง และบางคนบอกว่าไม่ได้อยากได้อะไรเลย ขอความสงบกลับคืนมาเลิกยุ่งกับฉันสักที ฉันจะไม่ช่วยต่อไปอีกแล้ว อย่างนี้ก็ได้ค่ะ เพราะว่ามันจะตัดจบ ในครั้งนี้นะคะ ทั้งหลายทั้งปวงก็เป็นดวงดาวของชาวลัคนาราศีธนูนะคะ ขอบพระคุณสำหรับการสมัครสมาชิกช่อง support กัน ส่ง Super Thanks นะคะ แล้วก็ กดติดตามกดแชร์คลิปให้แอด ขอบพระคุณมากๆค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ